นะคะเดี๋ยวหญิงเล่า
สับสนเหมือนกันเพราะ
เพิ่งเล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็เอาอีกละ
เดี๋ยวหญิงเล่า
เพราะว่าเวลาไปเที่ยวก็ไม่รู้ว่าคนไหน
<laughs> ใช่
ไม่แต่เอากลับมาเธอดี
ค่ะ
โอเคกลับมาที่หญิงกันดีกว่าค่ะ
อ่ะเริ่มที่พี่หญิงแล้วกัน
ค่ะ
คุณแม่นำเทรน
ยังไงคะ
<laughs> มันก็
อโศกาทำนานไหมครับคุณแม่
โหก็หกเจ็ดชั่วโมงแต่เราทำกันบ้านนะเราซ้อม
เออ
อ่า
เออเออ
เราซ้อมเราท่องเราแบบว่ามีเวลาค่ะเพราะว่าจริงๆตอนแรกเราเห็นเทรนด์มาตั้งแต่แบบหลังสงกรานต์แต่ว่าหญิงไปวิ่งมาราธอนที่ต่างประเทศแล้วกลับมาติดโควิดไปอาทิตย์หนึ่งตอนแรกก็เลยกะว่าเออไม่ทำแล้วมันคง
เออ
late มันคงช้าเทรนด์มันจะไปแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบเล่าให้แม่ฟังว่าแบบเออเนี่ยดูชุดไว้หมดแล้วอะไรเงี้ยแม่ก็แบบโอ้ทำก็ดีนะอะไรเงี้ยเสียดายอะไรเงี้ยหญิงก็เลยทำไหมล่ะอะไรเงี้ยเขาก็ เออก็วันจันทร์มันวันหยุดพอดีจันทร์ที่แล้วมันวันหยุดวันหยุดยาวไงเออแม่ก็ว่างๆก็ทำก็ทำอะไรเงี้ยก็เลยถ่ายวันจันทร์ลงคลิปวันอังคารไปเลย
เออ แล้วแม่รู้ไหมว่ามันต้องการทำคลิปอันเนี้ยมันต้องใช้เวลานานมากต้องเปลี่ยนการแต่งตัวต้องเปิดตัว
ไม่หญิงก็หญิงไปหญิงอะไปแต่เช้าแล้วก็ให้แม่เขามาสักบ่ายสองเพราะของแม่เขาแค่แบบเปิดปึ้งแล้วก็เป็นแบบ
เออ
เป็นแบบเต็มเลยสวยเลยไงแต่ของเรามันต้องแบบ
ใช่ใช่
ค่อยๆใช่ค่ะอืม
เราต้องลบ makeup นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
เออ
อะไรนะ ท้อน่ะไม่ท้อแต่ว่าแบบหิวไงเพราะว่าชุดมันชุดมันโชว์นะท้องมันหิว
เออ
มันยังไม่กล้ากินแต่พอถ่ายเสร็จโอ้โห
ถ้าถือเป็น challenge ที่หลายๆคนบอกเลยว่าเป็น challenge ที่ ต้องยอมใจจริงๆต้องแบบว่าเสียเงินว่าไม่ได้แต่ว่าต้องขอให้
คือต้องบอกว่า
content มันดีอ่ะ
ใช่ต้องบอกว่าคนที่ทำ challenge เนี้ยมีความอุตสาหะมากๆแล้วก็มีความตั้งใจช่วยไปดูของทุกคนไปแบบไปแบบเขาเรียกว่าอะไรนะไปปั่นเออไปปั่นยอดวิวไปปั่นยอดไลค์ให้เขากันเลยเพราะว่ามันมันใช้เวลาจริงๆแล้วมันใช้ความตั้งใจค่ะเพราะว่ามันมันเหมือนแบบทุกขั้นตอนมันต้องมี storyboard เหมือนเราถ่ายงานเลยอะไม่งั้นมันมันไม่สามารถจบได้อะมันต้องเริ่มจาก clean clean แล้วต้องใส่อุปกรณ์ก่อนนะใส่อ c เซสซอรี่ก่อนนะอะไรทำไมอะไรเงี้ยใช่
ของเราใช้เบ็ดเสร็จกี่ชั่วโมงครับ
รวมๆถ้ารวมแต่งหน้าด้วยนะคะหญิงว่าน่าจะมีสักเจ็ดแปดชั่วโมง
โอ้ยก็เท่ากับเงินเดือน
ใช่ใช่อืม
ไหมคะหรือว่า เข็ดไหมคะหรือว่าแบบติดใจ
ไม่เข็ดนะแต่ว่าง่ายกว่านี้ก็ก็ดีเหมือนกัน <laughs> เอาแค่แบบว่าสักสี่ห้าชั่วโมงก็น่าจะกำลังดีอะไรอย่างเงี้ย
คุณมากแม่สวย
ใช่แม่สวยมากแม่แต่งหน้าง่ายกว่าหญิงอีกเพราะว่าบล็อกตาแม่เขาจะแบบบล็อกตาเขาสวยอะ
เออ
อืม
ของเรามันเป็นบล็อกตาปลอมอะเราผ่าเอา
เออ
พี่หญิงอันนี้เราลงทุนเองเลยไหม
<laughs> ใช่ลงทุนเองค่ะ
ไปเยอะขนาดไหนครับพี่เพราะบางคนเขาว่าจะจ้างจ้างทีมงานมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เยอะก็น่าจะ อ๋อ ของหญิงก็มีมี ใช่ของหญิงก็เป็นสตูแล้วก็มีทีมแต่งหน้าเสื้อผ้าหญิงเขาให้ยืมโชคดีไป
โชคดีไป
ใช่แต่ว่าเขาก็น่ารักมากร้านนี้คือแบบส่งมาให้หลายแบบมากอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็เลือกแต่เขาก็ให้ให้ดาราหลายๆคนได้ได้ได้ยืมใช้อะไรเงี้ยแล้วเขาบอกว่าอนาคตถ้าอยากใส่ก็บอกนะพี่หญิงเพราะว่าคือชุดแบบนี้บางทีถ้าเราไม่รู้วิธีการใส่หรือว่าขั้นตอนของการใส่หรือว่ากำไลอ่ะเขาบอกกำไลอ่ะเวลาเรียงก็ต้องเรียงให้ถูกด้วยนะ
ได้ยืม
ใช่มันเหมือนกับมีวันนะมีอะไรอย่างเงี้ยวิธีการเรียงขั้นตอนโอ้โหมันแบบเออ
งานละเอียด
detail มันเยอะมากใช่
พอ detail เยอะลงทุนเยอะลงแรงเยอะใช้เวลาในการถ่ายทำนะมันคุ้มค่ากับ feedback ที่ยังไงบ้างครับ
ก็หญิงว่ามันก็ มันก็เป็นนานๆหญิงจะทำคอนเทนต์ที่หญิงไม่ได้ทำบ่อยเนาะแล้วก็ถ้าทำทีนึงมันก็คือมันก็อยากทำให้มันสวยเพราะว่ามันก็อยู่ในหน้า feed ของเราเราก็อยากเก็บเอาไว้เป็นหนึ่งชิ้นงานละกันเหมือนเราทำชิ้นงานชิ้นงานหนึ่งไว้เป็นแบบเออเป็นอะไรให้คนได้เห็นใช่ใช่หญิงรู้สึกว่าเออถ้าทำก็อยากทำให้มันดีให้มันสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีใจเพราะหลายๆคนก็ชอบแล้วก็จริงๆหญิงอะเห็นคอมเมนต์จากน้องๆหลายคนแล้วแหละว่าแบบพี่หญิงไม่ทำหรอพี่หญิงไม่ทำหรอคือพี่หญิงเป็นแบบเหมือนแบบสาวน้อยภารตะในยุคหนึ่งเลยสาวน้อยนะตอนนั้นน้อยตอนนี้ใหญ่ละ <laughs> ณตอนหนึ่งในณยุคหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออก็หลายๆคนคงแบบอยากเห็นภาพเราแบบเป็นแบบอีลุงตุงนางอะไรเงี้ยอืม
จะมีโอกาสชวนคุณตุลมาบ้างไหมครับ
ชวนแล้วค่ะไม่ยอมเล่นด้วย
เออ
<laughs> จริงๆนางเป็นคนแต่งอินเดียเท่มากเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่พี่ตุลมีเพื่อนเป็นเป็นเป็นคนอินเดียอย่างปีที่แล้วก็มีงานแต่งงานของลูกๆอะไรเงี้ยเจนเดียวกับพี่ตุลเนี่ยแหละแล้วตอนนั้นเราก็เราก็อยากแต่งมากเลยแต่เขาไม่ยอมแต่งเขาบอกว่าเออแบบชุดมันนานแล้วอะไรเงี้ยเขาไม่รู้ถ้าตอนนี้ถ้ารู้จักร้านนั้นนะหญิงก็จะยืมชุดไปงานแต่งเพราะว่าใส่แล้วมันก็สวยจริงๆอะไรเงี้ยก็อยากอยากเดี๋ยวให้เขาลงรูปตอนเขาใส่ดีกว่าอืม
แสดงว่าติดใจคอนเทนต์จะมีจะมี plan ต่อไปไหมครับ
มีมี
มีแล้วใช่ไหมแต่รอ
ใช่ แต่แต่แต่คงไม่ใช่อะไรที่แบบคือหญิงเออที่เหนื่อยขนาดเนี้ยมันเหนื่อยไปอ่ะเอออาจจะง่ายขึ้นหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
ทำนานขนาดเนี้ยใช่ไหมเออ เออ ครับอีกเรื่องหนึ่งครับพี่หญิงขอ ร่วมงานกับกามินเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้กำลังเป็นกระแสเลย
อ๋อ น้องน่ารักมาก คือน่ารักทั้งแน็กทั้งกามิน
เออ
คืออย่างแน็กเองเราเห็นกันมาตั้งแต่เด็กเนอะตั้งแต่เล่นหนังแต่ว่าไม่ได้มีโอกาสร่วมงาน
อืม
ส่วนตัวก็ชอบชอบแน็กในเรื่องของการการทำงานอยู่แล้ว เห็นเขามี energy ในการทำงานสูงมากอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนกามินเองเนี่ยวันแรกที่เจอเลยคือวันถ่ายภาพนิ่ง ก็คือรู้สึกว่าแบบโหเป็นคนที่มีความ เขามีพรสวรรค์บางอย่างอะคือมี shining บางอย่างที่แค่ยิ้มอะห้องมันสว่างแบบว่าแววตาความความสดของเขาอะค่ะความใสความ ความ energy ที่มันสดและใสจริงๆ คือเราต้องยอมรับว่าเวลาเราทำงานมาในระยะหนึ่งอะบางทีมันจะมีมันจะมี energy ของความแบบมันทำจนคุ้นชิน แต่เขาอะมันเหมือนมันเหมือนเปิดโลกใหม่ของเขาแล้วมันเหมือนเหมือนเด็กที่เปิดไปในแบบเปิดประตูดิสนีย์แลนด์แล้วเขาตาเขาเป็นประกายในการทำงานแล้วมันทำงานง่ายมากคือการทำงานวันนั้นมันง่ายมากคือเขาถ่ายแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วมันได้มันอยู่มันแบบเออรู้สึกว่าแบบเป็นคนที่ที่ born to be อะค่ะแล้วก็
ขอคิวนานไหมพี่เพราะว่าคิวเขาค่อ้
โอ
นข้างจะแน่นกันทั้งคู่เลย
ขอคิวก็จริงๆหญิงติดต่อมาติดต่อไว้ตั้งแต่ประมาณแถวแถว
อ๋อ
มีนาอะไรเงี้ย
ก่อนที่เขาจะไปกลับไปด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่คือเราถ่ายกันรอบก่อนก่อนที่เขาจะกลับไปรอบก่อนหน้านี้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พอเขากลับมาก็เป็นช่วงที่เราโปรโมทสินค้าพอดีใช่
อืม เออ เราร่วมงานกับเขาได้ดีแบบนี้เราสำหรับเรามีการ cheer up เขาไหม
Cheer up ในเรื่อง
ในเรื่องความสัมพันธ์
โอ้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาแต่เท่าที่เราเห็นมันน่ารักนะคะเราเราว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนแล้วหญิงก็เชื่อว่าเอ่อความสัมพันธ์ของคนสองคนมันเริ่มจากความใกล้ชิดและยิ่งการทำงานที่มันมีแรงกดดันจากการทำงานแล้วเขายังสามารถทำงานต่อกันไปได้ด้วยดีแล้วก็ยังสามารถเป็นทีมเดียวกันอยู่อะหญิงว่าอันเนี้ยมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์หลายๆอย่างแล้วแหละแต่ว่าเราก็เวลาเรานั่งมองเขาคู่กันเออมันดูเป็นธรรมชาติแล้วมันดูน่ารักจริงๆอะเออหญิงก็รู้สึกว่าเออแบบ ถ้าเขาเป็นแฟนกันได้จริงๆก็น่ารักดีนะอะไรเงี้ย
แต่ว่าก่อนหน้านี้เขามี drama ไงพี่หญิงแล้วทำให้หลายๆคนที่แบบว่า ไม่อยากที่จะเอออะไรอย่างเงี้ยแบบว่า
เชียร์อยู่อาจจะแบบว่าอาจจะถอดใจไม่เชียร์แล้ว
แบบเออแบบว่าหนูไม่เชียร์แล้วอะไรเงี้ยมันส่งผลกับตัวผลิตภัณฑ์ของเราไหมพี่
อ๋อ หญิงว่ามันก็เป็นเรื่องของคนสองคนใน part ของงานหญิงว่าก็คงต้องแยกแยะอะค่ะแต่ว่าถ้าในเรื่องของหญิงนะหญิงมองว่ามันเป็นเรื่องของคนสองคนความขนาดคนเราที่ไม่ได้เป็นคนที่แบบมีชื่อเสียงอ่ะมันยังมีปัญหามันยังมีความไม่เข้าใจแล้วมันยังมีการต้องปรับเลยค่ะแล้วเราต้องยอมรับว่าการที่เขาเข้ามาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่แบบยังน้อยมากแล้วเขาต้องเดินผ่านอะไรกันมาในเรื่องของการทำงานในเรื่องของกระแสสังคมในเรื่องความคิดของคนรอบด้านที่ผลักดันเขาหรือรักเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความคาดหวังอ่ะ
เออ อืม
หญิงว่าแบบช่วยเป็นกำลังใจให้เขาดีกว่าอย่าไปกดดันดีกว่าเพราะว่าความรักมันเป็นเรื่องที่ดีนะ
ใช่
คนสองคนกันมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแล้วการสองคนที่อยู่กันคนละประเทศมาเจอกันหญิงว่ามันก็เป็นเรื่อง magical เป็น destiny บางอย่างนะหญิงว่าช่วยสนับสนุนเขากันดีกว่า
แต่ตัวเราเนี่ยผลิตภัณฑ์เราอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะแบบมันจะมีผลกระทบไหมเพราะบางคนก็แบบไม่ค่อยจะเห็นด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
มันมีหลากหลายมันมีสองแง่อยู่แล้วพี่หญิง
หญิงว่ามันก็จริงๆสำหรับหญิงหญิงว่ามันไม่กระทบค่ะหญิงว่าคนเราแยกแยะกันออกแล้วจริงๆผลิตภัณฑ์เราอร่อย
เออ เออ น่ะผลิตภัณฑ์เราหนึ่ง
<laughs> ก็อยากให้ลอง ก็อยากให้ลองดูเออลองเข้าไปแบบว่าลองซื้อมาชิมดูจริงๆแล้วก็แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราเราแค่รู้สึกว่าใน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 ชิ้นงานหนึ่งมันก็เป็นชิ้นงานในเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องส่วนตัวอย่างเชื่อว่าหลายๆคนก็คงแยกแยะกันออกว่าไม่มีใครเอามารวมกันหรอกแล้วก็
เออ
หญิงว่าหลายๆคนที่ได้มองเขาอะแล้วเราเราเห็นแล้วเรามีความสุข
ความน่าอืม
ใช่เวลาเราเห็นเขาไลฟ์อยู่ด้วยกันเขาเต้นเขาอำกันเขาสอนกันกินทุเรียนสอนทำอะไรกันมันเป็นความสุขเป็นความสนุกอะค่ะให้มองเป็นเรื่องอย่างนั้นดีกว่า
แต่ในมุมมองของพี่หญิงที่ได้ร่วมงานกับเขาอะเขาก็ถือว่าทั้งคู่เขาโอเค
หญิงว่าก็น่ารักทั้งคู่นะเป็นเป็นคนที่เอ่อตั้งใจทำงานทั้งคู่ค่ะแล้วก็แล้วก็เป็นคนหนึ่งก็คือทำงานในวงการมาในระยะเวลานานแต่ว่าอาจจะแบบอาจจะแบบเหมือนค่อยๆสอนอีกคนนึงไปในเวลาเดียวกันหญิงว่ามันเป็นความน่ารักดีเขาค่อยๆเรียนรู้กันไปหญิงว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบน่ารักดีนะน่าให้กำลังใจ
พี่หญิงตอนนั้นเราใจแป้วไหมเพราะว่าตอนนั้นที่เขามีปัญหากันแล้วแน็กก็บอกว่าแบบ
อืม
cancel งานอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
เราแบบว่า
ตัวเรา
กุมขมับไหม
มันก็มีสัญญานะ <laughs> ในเรื่องในเรื่องของเอกสารคือคือแต่เราก็เราเข้าใจนะเราเราเข้าใจว่า
เออ
เราเองเราก็เคยผ่านช่วงเวลาเหล่านี้มา มันก็มีแหละ puppy love มันก็ต้องมีความ
วัยรุ่นเนาะ
มีความแบบไม่เข้าใจกันบ้างหรือว่าแบบอ่ะอาจจะรับช้าอาจจะตอบช้าอะไรมันมีอยู่แล้วแหละ เราเข้าใจเราก็เราก็เชื่อว่าคนสองคนถ้ามันเป็นคนที่ต้องเจอเจอกันคู่กันจริงๆ มันจะมีบางอย่างที่ทำให้เขาเข้าใจแล้วก็แล้วก็ผ่านเรื่องราวต่างๆ หรืออุปสรรคต่างๆ ไปได้เองอืม
ยังต้องมีเจอร่วมงานอะไรกันอีกไหมครับหรือว่ายังมี
ของหญิง
อะไรติดติดค้าง
มีค่ะ เดือนมิถุนาเรามีเอ่อเรามีอีเวนต์ใหญ่ใช่
มีใช่ไหม เปิดตัว อ่า
ในเดือนมิถุนาเดี๋ยวจะก็เริ่มเริ่มโปรโมทไปแล้วในในช่องทางโซเชียลต่างๆ น่าจะได้น่าจะได้มี meet and greet น้องๆด้วย ก็คิดว่า
เขากลับมา
ค่ะ
พลังงานเขาเหมือนเดิมไหมเหมือนแบบตอนที่
ก่อนที่เราจะสร้าง
เหมือนเดิมนะ วันที่ทำงานก็คือแบบเหมือนเดิมใช่ใช่ค่ะ ก็แบบตั้งใจทำงานกันทั้งคู่เต็มที่เราก็ไม่เคยเห็นเขาทำงานแบบเป็นอย่างเนี้ยคือตอนถ่ายถ่ายเอ่อภาพนิ่งอ่ะเขาก็จะมาเหมือนเป็นทำเป็นแบบเหมือนถ่ายชุดนี้เสร็จเขาจะกลับไปเปลี่ยนชุดอะไรเงี้ยแต่ตอนไลฟ์อะเราเห็นเขายาวๆเออมีเสน่ห์ดีว่ามีเสน่ห์ทั้งคู่เลยอืม
โอเคครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
มีคนจ้างไหมคะพี
อีกนิดนึง
พี ไอ อะค่ะ
โอเคครับโอเค
ช็อตนี้ว่างอยู่นะคะ
อีกอย่างหนึ่งสองสาม
<laughs>